ส่วนคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่นำรถเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์
เดี๋ยวยายถ่ายกับ
นะ วัดของเราจะมีทางเข้า
วันนี้มีงานธรรมสัญจรนะคะ
นะมีซุ้มประตูทางเข้าสองซุ้ม
ที่วัดบ้านกระโดนหนองยางนะคะ
นะครับ ซุ้มฝั่งทิศตะวันออกก็จะมุ่งหน้าเข้ามาตรงที่ศาลา
กันมากมายเลยค่ะ บางคนก็ยังไม่ทานข้าวเช้านะคะเขาก็จะมากินกันที่นี่เลยค่ะ
ฝั่งทิศตะวันตกนั้นก็จะตรง ไป ที่เรียกว่า ทางพระราชฐานชาปนสถาน
อันนี้ผู้คนมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็มีจุดพรมน้ำมนต์จุดถวายค่าน้ำค่าไฟนะคะ โอ้พี่สวัสดีค่ะ หังกระนงจ้ะหังกระนงจ้ะ
จะขออนุญาตอนุโมทนากับเจ้าของโรงทาน
โอ้เถอะโจไตโน
ที่ได้เปิดให้บริการ
ตรงนี้ก็ใครจะบริจาคก็เสียบเอาเงินมาเสียบเป็นผ้าป่านะคะ
ขอวันนี้ขอเป็นผู้ให้ นะครับ ดีใจที่ได้เป็นมาเสริมชื่อครับเจ้าภาพของหวาน นากิตติมาเสริมชื่อ พร้อมด้วย ครอบครัวครับ เอาสรุปแล้ว เจ้าภาพ23เจ้าภาพตอนนี้เปิดให้
มีจุดบริจาคนะคะจุดบริจาค
กับ พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ครับ นะตามที่ผมได้นำเรียนเป็นเจ้าภาพโรงทานของหวานซึ่งก็จะ เป็นถุงที่จะ
อันนี้ที่วัดบ้านกระโดนนะคะมี
บริการโรงทานแต่ถ้าท่านจะรับประทานอาหารไอติมก๋วยเตี๋ยว
ธรรมสัญจรนะคะธรรมสัญจรนะคะ
อะไรบ้างครับหลายอย่างเลยครับก็ ตอนนี้ก็จะลุกมารับบริการข้างนอกก่อนนะครับข้างนอกที่ได้ฝึกสอนลูกหลานเด็กเล็กๆครับ
ธรรมสัญจรนะคะ
เด็กเล็กๆใน ชุมชนบ้านกระโดนหนองยาง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเด็กเล็กๆจะมาสร้างความยิ่งใหญ่ในบุญกุศลในธรรมสัญจรให้กับชาวชุมชนตำบลไพศาลได้ประทับ
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ